มีคนไว้บนหัวเราอุ้ย โหแหลกแหลกแบบเห็น เห็นได้ชัดเลย โอ้ เออแหลกจริงว่ะด่านด่านอีลันเกลครับขอเวลาอีกไม่นาน เนียนเนียนเนียนดักยิงดักยิงเอ้าวับ เฮ้ยเดินไม่ออกอีกแล้วทุกคน เฮ้ยบักอีกแล้วบักเดินไม่ออก บักปุ่มเดินหาย น็อกสองเฮ้ยบักอีกแล้วต้องวิ่ง auto เนี่ยผมต้องวิ่ง auto ทุกคนเนี่ยเดินไม่ออกมันชุบไม่ได้เหรออ๋อเพื่อนเราเต็ม ขอโทษที เนี่ยผมเดินไม่ได้นะครับเนี่ยเนี่ยผมเดินไม่ได้ครับทุกคน เราต้องไปกดวิ่ง auto อ่ะนี่คือ bug นะครับโหแล้วเกิดแบบจังหวะมีคนเนี่ยนะ อืมน็อกสองแล้ว โอ้นี่ดักเก็บฟรีๆเลยเนี่ย โอ้ไม่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีวิธีแก้เมื่อกี้เราต้องไปปรับปุ่มให้มันขยับก่อน เซ็งมากเลยอ่ะ โอเค แล้วก็ save มันจะแก้ได้แป๊บหนึ่งป่ะ เก็บสามแล้วครับตอนนี้เหลือคนเดียว น่าจะชุบกันได้คนที่ชุบน่าจะเสื้อม่วงป่ะเพราะผมยังไม่ได้ฆ่าคนเสื้อม่วงเลย นี่คือสิ่งที่ผมแบบ พูดไปเมื่อกี้เองว่าถ้าถ้าเราเจอบั๊กจังหวะเนี้ยเราซวยเลย หมดเฮ้ยไม่หมด เก็บอุ้ย ห้าแล้วทุกคน ห้าคิว มาละเพื่อนเขามาละ ข้างบนดีกว่า กระโดดเหรอ เอาเดินไม่ออกโอ้โห มีคนยิงฝั่งนู้น หมด ชุบไม่ได้ว่ะนายเราขอโทษนะเพื่อนเต็ม ได้แปดคิวครับเก็บสองตี้โอ้ my god เฮ้ยด่านนี้ไม่มี <laughs> ด่านนี้ไม่มีรถโวต้าไอ้บ้าเอ้ย ด่านนี้มันเป็นด่านอีรันเกลมันไม่มีรถไฟฟ้าครับโอ้โหไม่ได้โชว์เลยอะโชว์กระเป๋ากระเป๋ากระหมวกแทนแล้วกันดิฟักทอง ฮาโลวีนเลยมาแล้วนะครับอาจจะไม่อินกันเท่าไหร่ เดี๋ยวทำไมไม่มีคนเก็บ
Enemy location confirmed.
อันนี้คือ flare gun หรืออะไรจำไม่ได้ละสีนี้ความหิวไม่ครอบงำใคร นอกจากความโลภของมนุษย์ นี่ไงอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย ไปข้างหลังแล้ว หุ้ย อ้าว ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยทำไม เฮ้ยเดี๋ยวนะเสียงข้างบนกระโดดมาผมไม่ได้ยินเสียงเฉยเลยอุ้ยเก็บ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 เย้ยเก็บเย้ยโอ้ my god ว้าวเพื่อนใครโยนระเบิด เจอละ โดนขา เรียบร้อยครับ เบอร์หนึ่งกับเบอร์นั้นอยู่ทางเอ้ยเราต้องเข้าวงนี่หว่าไปเพื่อนไป let's go
A few moments later.
เออเพื่อนได้บายไป เช็ค my mark ได้เลยเพื่อนเพื่อนบอกให้เช็คเราก็เช็คครับ ใช่เหรอ ใช่ด้วยข้างใน อะไรวะ red zone ปะเนี่ย เฮ้ย <laughs> เดินไม่ออก <laughs> ทุกคนว่าเป้าลอยฟ้า เป้าลอยฟ้าเมื่อกี้เดินไม่ออกโอ้ย god โอ้โหเมื่อกี้เป้าลอยฟ้าเลย ชิบหายถ้าเพื่อนไม่มาด้วยนี่ตายฟรี หาที่นั่งไม่เจอใช่ไหมที่นั่งเต็มครับ วี ไอ พี จองหมดแล้ว ลุงอะไรเนี่ยเปิดกล่องใหม่ใหม่ครับเปิดไปหมดแล้วครับผม ยู ซี หมดแล้ว เอ็น ซี หมดแล้วทุกคน เดี๋ยวไปดูย้อนหลังนะเดี๋ยวผมเดี๋ยว จบนี้เดี๋ยวผมลงเลยอ้าวเฮ้ยคนยิงเหรอ เฮ้ยมีคนไหมเนี่ย นั่นไงเพื่อนเขาจริงด้วยธงเดียวกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวยังแค่น้องนะเพื่อนเราเจ็บหนักอยู่ โหจังหวะแบบ เป็นการปะทะกันอย่างสิ้นเชิงเอ้า เฮ้ยโอ้ยิงติดรั้ว ขอบคุณเพื่อนที่ช่วยเรา <laughs> แต่นี่ชุบไม่ได้ไง โอ้เป็นอะไรที่แบบ เจ็บปวดครับเราอยากจะช่วย ให้เขาได้กินไก่ด้วยแต่มันยากเหลือเกิน ชุบไม่ได้เนี่ยคนนี้ก็พยายามชุบแน่เลขหนึ่งพยายามชุบแต่ชุบไม่ได้ มันเต็มเพื่อนมันชุบไม่ได้เพื่อน คงจะต้องลาก่อนแหละมันไม่ได้นะ sorry bro airdrop อะไรมันจะเยอะขนาดนี้เนี่ยขอเดินไปดูหน่อยแล้วกัน เฮ้ยคนหรือบอทวะอันนี้น่าจะบอทวะ บอทละ อันนี้เจอบอทแล้วครับ เป็นการเจอบอทครั้งแรก นี่ก็บอทวะเนี่ย อืม เป็นการเจอบอทสอง สองคนพร้อมกันนะครับ เนี่ยบอทมันจะเด้งอย่างเงี้ยแหละ เวลาเวลาเราเข้าใกล้ ดึง
Check my mark. Check my mark. Check my mark.
เราต้องลงไปเนินนี้หน่อยนะครับ ดึงรักษาระยะเขาหน่อย เพราะมีสิทธิ์ที่จะมีข้างบนมาอีกนะเนี่ย นี่คนแล้วล่ะ สองคนนี้ที่ขับรถดาเซียมา ผมจะเจอ เอ้ย เหมือนเห็น
เจ้ามนุษย์อมอนเทพพวงแมลี่ส่งดาวสิบสวัสดีเจ้ามนุษย์
อ๋อระเบิดเรามีเท่าไหร่ สองลูก โอเค ถ้าชิดได้อยู่นะ เนี่ยผมเจอเพื่อนเขาแล้ว ย่องมาเนี่ยเขาไม่เห็นหรอก อ้าวชิบหายแล้ว กดผิด เออ เพื่อนไปยิงไป อ่าหมด เออ จบ เพื่อนเราก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน สบายใจอยู่ครับ โอ้ไฟแบบสวยมาก ภาพสวยมาก เอ้า เจอคน เจอคน เจอคน
Enemy location confirmed.
ไปเลย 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 skin แบบสวยมากทุกคน skin โลกอนาคตอักเหมือนเอเลี่ยนอะเหมือนปืนเอเลี่ยนในหนังเรื่องอะไรสักอันนึงอะจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะเล่นนะ เพราะว่าโห คือแบบจังหวะใกล้ๆคือแหลกจัดไปแล้วจ้า หนีก่อน ช่วยด้วย <laughs> ขอความช่วยเหลือ เพื่อนเราน็อกไปหนึ่งแล้ว
I'm fast as fuck, boy.
ช่วยด้วยครับเบอร์สี่โอเคหูเกือบตายไหวบ้าเอ้ยประมาทไปหน่อยเมื่อกี้สองคน โอเค โอเค น่าจะสี่สี่ครับ อุ้ย smoke จาง แย่ละ ไม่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 เฮ้ย smoke จางเขาโยนระเบิดกลับมาทุกคน ผมจะโฮพื้นที่เข้าวงนะครับ เพราะว่าไม่ประมาทดีกว่า ตีสี่แน่เลย โห เมื่อกี้กระตุกแบบ อุ้ย ข้างหลังยิง ยิงหลบ นี่ไงเพื่อนโดนเลย บอกแล้ว เราประมาทไม่ได้ อาจจะตีสี่ไง โฮพื้นที่ในวงก่อน เมื่อกี้ผมประมาทไปหน่อย เข้าไปใกล้ไหม พอกระตุกอะยากเลย อุ้ยอะไรวะ อยู่ฝั่งนี้เหรอ สองคนเลย ถอยมาเพื่อนถอยมา โอ้ยระเบิดแม่นอีก แฟดแฟดขาวขาว ผมอยากกินไก่ไง ผมเลยไม่ประมาท นี่ไงเจอแล้ว เย้ <laughs> โอ้ยเกือบไม่ได้กินไก่โหเกือบไปแล้วครับกินไก่จ้า เฮ้ยเราได้สิบหกคิวเว้ยเจอบอทไปประมาณสองคนเองนะครับ โอ้โหคนเยอะนะเจอบอทแค่สองเองสิบสี่คิวสิบหกคิวคิวบอทไปสอง คนนี่สิบสี่เลยนะเฮ้ยถือว่าเยอะเอาเรื่องอยู่นะ เย้เอาได้ได้ไฮไลท์ไปลง YouTube ละ